ครับด้วยความเคารพท่าน ต้อนรับท่านด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงยิ่งครับก่อนอื่นกับผม ต้องขออนุญาตแนะนำ ต่อ ประชากรในพื้นที่ที่มาที่คนนะครับ อันนี้หัวหน้าส่วนนะครับ กับผมขออนุญาตท่าน
ผมนายเฉลิมชัยชัยพิเนศปศุสัตว์อำเภอแกลงครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวค่ะ
สวัสดีครับผมนายสมพงษ์
ใจวงศ์ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอแกลงครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ห้วยยางครับ
ครับผมนายเตชะทัศน์ภักดีดาธิกุลสารวัตรกำนันตำบล
จังหวัดนะครับวันนี้ที่มาพร้อมผมก็มีผู้การจังหวัดผอ.กลุ่มยุทธศาสตร์ สำนักงานจังหวัดก็เป็นโอกาสดีที่วันนี้นะครับได้ ลงพื้นที่เป็นวันที่สองนะครับ ตั้งใจที่จะมาพบปะส่วนราชการประจำอำเภอนะครับในพื้นที่ สองอำเภอ นะครับของเรามีแค่แปดอำเภอ สี่วันก็คงจะหมดนะครับแล้วที่เหลือคง พบทางภาคเอกชนนะครับ แล้วก็ในส่วนของส่วนราชการประจำจังหวัดและกระทรวงต่างๆนะครับ ด้วยมาฟังบรรยายสรุปจากท่านนายอำเภอนะครับ สี่ตำบลเท่านั้นเองประชากร สองหมื่นสามพัน กว่าไม่ได้เยอะมากนะครับจริงแล้วท่านนายอำเภอก็รายงานบอกเมื่อคืนใช่ไหมหรือยังไง สามสามปีแล้ว นะครับก็ได้รู้จักกันนะครับตำแหน่งก็พยายามลงพื้นที่ก่อนเพื่อที่จะได้เริ่มต้นทำงาน ถามว่าทำได้เลยไหมมันก็ทำได้แต่ทำได้แบบไม่รู้จักกัน ไปไหนก็ไม่รู้จักคน มันก็จะทำงานก็ดูแปลกๆไปหน่อยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มต้นทำงาน ช่วง เดือนกันยาเป็น ไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณนะครับ เบิกเงินให้แล้วเสร็จถ้าไม่ทันก็เบิกจ่ายเหลือปีไป นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยจะใช้เวลาช่วง ปลายนะครับทั้งแปดอำเภอ แปดอำเภอไม่ได้เยอะมากนะครับจริงแล้วถ้าพูดตรงก็คือไปสี่วันจะจบ นะไปเช้าเย็นวันนี้น้ำมาเลยนะครับสองวันตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็มา โดยเฉพาะคลองทับมานะครับแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเนื่องจากว่า มันพูดยากนะครับเรื่องฝนฟ้าเนี่ยเรื่องธรรมชาติพูดได้เลยว่า ยากที่จะต่อกรด้วย นะจริงถ้าเกิดต้องแรงจากสาธารณภัยได้นะครับอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถต่อสู้ธรรมชาติได้ก็จริงแต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้ามีการเตือนนะครับ แล้วก็ดำเนินการป้องกัน นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวน สวนผลไม้ต่างๆบางทีมันย้ายไม่ได้มันก็ต้องจมน้ำอันนี้ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในรอบ ปัจจุบัน นั้นมันเกินการคาดเดา ความรุนแรงไม่เคยคิดว่าจะรุนแรงขนาดเพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยในรอบช่วงชีวิตเราเนี่ยเราเจออะไรมาในสิ่งที่ไม่คาดคิด สงครามก็มีมาแสดงตนแสดงตัวเพื่อให้รู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหนทำอะไรนะครับผม จบไปเรียนปริญญาโทต่อ ในสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับที่สหรัฐอเมริกากลับมาเริ่มต้นทำงานผมอยู่ปส นะครับสำนักงานป้องกันและปราบ
โครงสร้างทุกอย่างให้หมด มีปัญหาเรื่องไฟฟ้านี่ผมให้ไฟฟ้าไปสำรวจก็คิดผม ห้าหกแสนผมก็ไม่มีเงินจะไปทำให้ชาวบ้านก็ได้แต่วัดเขาโบสถ์ของผมเนี่ย นะวัดเขาโบสถ์วัดเขาโบสถ์ที่มันก็จะอยู่กลางอ่าง
ผมไม่รู้ว่าที่ขอเนี่ยมันอยู่ในที่ดินอะไรเพราะเขาน้อยเนี่ยไม่มีเอกสารสิทธิ์อยู่แล้วส่วนใหญ่น่าอยู่ในเขตป่าสงวนอุทยาน นะเพราะฉะนั้นการขยายเขตไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องได้รับอนุญาตจากทางป่าไม้อุทยานด้วยเช่นเดียวกันเขาเข้ามาด้วย นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอดูในภาพรวมเรื่องเอกสารสิทธิ์เบื้องต้นก่อนแต่เท่าที่ฟังก็